ก็ดีครับโอเคคือระบบ control อะไรเงี้ยนิ่ม แล้วก็แบบ
อ๋อ
ยังไงอะ ไว
ค่ะ แล้วเดี๋ยวขอเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ระบบ อ่า
เอา สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ ครับ ชื่อทึม
ขับขับซานี่ตัว35U เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีครับโอเคคือระบบ control อะไรเงี้ยนิ่ม แล้วก็แบบ
อ๋อ
ยังไงอะ ไว ไวไวไวใช่ครับ
มันไวใช่ไหมคะ อ๋อ
อ่าแล้วก็ การเดินการอะไรคือ ดีเรียบดีคือเหมือนว่านิ่งอ่ะครับ
ไม่กระดกนะพี่นะ
ใช่ครับก็ถือว่าโอเคครับ
โอเคเลยนะคะ
แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าครับผมครับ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 ผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะเซลล์ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนึ่งครับผม
อ่า
วันนี้ผมมาส่งรถนะฮะ SY35U นะตู้แอร์ครับผม
มาส่งที่ไหนคะ
ที่ระยองฮะเขาชะเมาครับ
ถ้าลูกค้าทางบ้านดูอยู่เนี่ยอยากรู้ว่าเอกสารที่ต้องเตรียมของซานี่อะเตรียมอะไรบ้างคะยุ่งยากไหม
อ๋อง่ายๆครับผมหลักๆผมขอแค่ statement ย้อนหลัง6เดือนนะฮะแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะฮะทั้งของผู้ซื้อผู้ค้ำนะฮะเตรียมให้ผมอันนี้เบื้องต้นก่อนนะฮะ ง่ายๆครับ
โอเคอนุมัติผลเนี่ยยังไงคะไวหรือเปล่า
ก็คือหลังจากที่ผมได้เอกสารจากลูกค้าครบนะฮะไม่เกิน3วันนะผมแจ้งผลได้เลยครับผม
อื
ไวนะฮะไวมาก
ม ไม่เกิน3 วันเนาะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะอย่างนี้พาชมตัวรถที่มาส่งหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม ก็วันนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น3ตัน5ถ้าเรียกง่ายๆชาวบ้านเรานะฮะ ก็เป็นใน โค้ดโมเดลเขาจะเป็น SY35U นะฮะน้ำหนักปฏิบัติการจริงก็อยู่ที่3ตันกับ780กิโลนะครับ วงกี่เขาจะใหญ่มากนะฮะ ส่วนแบนของผมนะฮะ
อืม
0.12 คิวนะฮะ
อืม
0.12 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ถ้าเทียบเป็นตักเสมอปากนะครับ8ตักผมได้1คิวนะครับนะฮะ
อืม
แล้วก็พวกเครื่องล่างผม roller ผมยกขึ้นมานะฮะ ลูกล่างขึ้นมาเป็นลูกบนนะครับ เป็นขาค้ำสองข้างนะฮะ
อืม
เป็นช่วยการรักษาสลักโซ่ไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวานะฮะทำการเต็งโซ่ได้นานกว่าปกตินะฮะ รักษาโซ่รักษาแท็กนะฮะ
อ๋อ แล้วตัวพวกปัญหาความร้อนนะคะ
ปัญหาความร้อนนะฮะตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาความร้อนครับ เพราะว่าเป็นหม้อน้ำบานขนาดใหญ่นะฮะก็คือเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมบานใหญ่
อ๋อ
แล้วก็คีบก็ถี่ไม่ถี่นะฮะแล้วก็มีตะแกรง กันฝุ่นให้2ชั้นนะครับ
อ๋อ
ครับผม
<laughs> ใครสนใจยังไงเดี๋ยวติดต่อเบอร์ด้านล่างให้ได้เลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ